สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ แล้วก็เพจดูก่อนใช้ขายได้จริงด้วยนะครับ นี่วันนี้มีเหรียญเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าซื้อจริงหรือเปล่านะครับ เหรียญที่ส่งมาเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ หาค่อนข้างจะยากนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าหายากจริงๆนะครับ แต่ก็ ในความหายากก็คือ มีอยู่จริงๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่าไลฟ์สดนิดนึงนะครับ มีอยู่จริงๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้ง โอเคนะครับ เสียงเสียงน่าจะชัดนะครับ ก็สวัสดีทักทายนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ แล้วก็ทางเพจสำรองเพจดูก่อนใช้ขายได้จริง ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel ด้วยนะครับ เพจผมเป็นเพจที่ทำคลิปนะครับ ให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญ เหรียญแบบไหนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนนะครับ เหรียญที่ผลิตออกมาใช้เหรียญที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆวันนี่แหละครับ แต่ว่าบางเหรียญมีความพิเศษนะครับ บางเหรียญผลิตน้อย เหรียญเหล่านั้นจะเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ แล้วก็สามารถซื้อขายได้จริงๆนะครับ ย้ำนะครับว่าแค่บางเหรียญไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของ คนที่ขอใช้คำว่า เอฟ ซี ดีกว่านะครับ เพราะว่าพี่เขาบอกว่า พี่เขาเป็น เอฟ ซี นะครับ เขาดูคลิปของผมบ่อยๆ คลิปที่ผมมาแกะกล่องแบบนี้นะครับ มีเหรียญเข้ามาผมก็จะมาทำคลิปบ้าง ไลฟ์สดบ้างนะครับ แกะกล่องให้ดูว่าเหรียญวันนี้ผมได้เหรียญอะไรมา มี เอฟ ซี จากจังหวัดต่างๆ เจอเหรียญอะไรบ้าง แล้วส่งมาขายนะครับ พี่เขาบอกว่าพี่เขาดู เอฟ ซี อ่า ดู ดูคลิปของผมนะครับ แล้วก็ เจอเหรียญแบบที่ผมรับซื้อนะครับ อ่า มาดูกันเลยนะครับ จากคุณพี่กุศลนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ส่วนที่อยู่รายละเอียดอื่นๆ ขอปิดไว้เป็นเป็นการส่วนตัวนะครับ เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ คุณพี่กุศลนะครับ ส่งเหรียญมาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ ใครที่เข้ามารับชมไม่ทัน ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ อ่า นี่เป็นไลฟ์สดนะครับ แกะให้ดูกันสดๆเลยนะครับ รับซื้อจริงส่งมาขายได้จริง ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ อ่า นี่แกะให้ดูนะครับ ใครที่เข้ามารับชมไม่ทันก็ ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ หน้าเพจนะครับ อ่า นี่แกะไว้ อ่า มีพยานหลายท่านนะครับ อยู่ในไลฟ์สด ไม่มีการสลับสับเปลี่ยนเหรียญแน่นอนนะครับ อ่า เดี๋ยวมามาดูกันเลยนะครับ ลองลองลองศึกษาดูก่อนนะครับ ผม <laughs> เพจผมช่องผมไม่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ รับซื้อจริงๆนะครับ แล้วก็เหรียญที่รับซื้อก็เจอได้จริงๆนะครับ อ่า นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ อ่า เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ ขอดูจดหมายนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่ผมบอกตลอดนะครับว่า <coughs> การซื้อขายเหรียญนะครับ ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ อันเนี้ยมีเหรียญแบบที่รับซื้อตกลงราคากันแล้ว พอใจที่จะขายนะครับ ผมจะแจ้งที่อยู่จัดส่งให้ แล้วก็ส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีได้เลยนะครับ เดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ของของพี่กุศลนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ เพจชัดเจนไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ คราวนี้มาดูเหรียญกันนะครับ พี่เขาส่งเหรียญอะไรมานะครับ ส่งมาหนึ่งบาทนะครับ เนี่ยเหรียญหนึ่งบาทแบบเนี้ย เพื่อนๆคุ้นกันไหมครับ เรายังเจอกันอยู่นะครับ เนี่ยส่งมาหนึ่งบาทนะครับ อันนี้แกะให้ดูในไลฟ์สดเลยนะครับ ไม่มีการสลับสับเปลี่ยนหรือว่าตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ เนี่ยหนึ่งบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ รู้ไหมครับว่าผมรับซื้อเหรียญละเท่าไหร่ <laughs> อ่าอันนี้ราคาที่ผมตกลงซื้อขายกับพี่เขานะครับ เหรียญนี้ผมซื้อ สองพัน บาท นะครับ สองพัน บาทจริงๆไม่ได้เวอร์ไม่ได้โม้นะครับ สองพัน บาทไม่ใช่ปีหกหนึ่งแบบธรรมดาแน่นอนนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตเหรียญ รุ่นใหม่ๆนะครับ อย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญ เหรียญทั่วๆไปแบบปกติยังไม่ได้รับซื้อนะครับ มาดูเหรียญเหรียญละ สองพัน เนี่ยนะครับ เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ คือคือการที่จะ ขายเหรียญไม่ยุ่งยากนะครับ มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อนะครับ ก็ส่งรูปให้ผมดูก่อนนะครับ ส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าทางไลน์ก็ได้นะครับ ดูนะครับ เหรียญนี้มีความพิเศษยังไงนะครับ หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเหรียญละ สองพัน บาทนะครับ เอ่อเหรียญเนี้ย นี่นะครับ ปีหกหนึ่งนะครับ ใครที่ เหมือนกับว่าไม่มีความรู้หรือว่าไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ คงไม่ได้สังเกตแน่นอนนะครับ ว่าเหรียญบางเหรียญเนี่ยมันมันเป็นเหรียญหายากนะครับ ด้านก้อยปีหกหนึ่งเหรียญนี้ปกตินะครับ ลองดูด้านหลังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอบเฟืองปกตินะครับ อันนี้ด้านก้อยนะครับ ปีหกหนึ่ง แล้วด้านหลัง เห็นไหมครับ ไม่มีด้านหัวนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีด้านก้อยสองด้านนะครับ แต่ว่าในวงการนักสะสมเขาจะเรียกว่าเหรียญหลังแบบนะครับ เป็นเหรียญหลังแบบนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปอธิบาย อีกคลิปหนึ่งดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือไม่ไม่อยากจะลงรายละเอียดเยอะนะครับ อยากให้อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูว่าเหรียญน่ะเจอได้จริงแล้วส่งมาขายได้จริงๆนะครับ นี่นะครับใครที่บอกว่าเพจผมหลอกลวงเพจผมมิจฉาชีพนะครับลองลองเข้ามารับชมดูนะครับ เป็นเหรียญที่คุณกุศลส่งมาขายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> คือเหรียญน่ะไม่ได้ขายได้ทุกเหรียญนะครับ ขายได้เฉพาะบางเหรียญนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูคลิปไม่เข้าใจนะครับแล้วก็แบบเนี้ยคิดว่าผมซื้อเหรียญหนึ่งบาทปีหกหนึ่งแบบปกตินะครับคือคือคือไม่ใช่นะครับเหรียญทั่วๆไปไม่มีความพิเศษ ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับเหรียญนี้ที่ผมรับซื้อเพราะว่าเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ นี่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับอันนี้โอเคชัดเจนนะครับ ดูดูผมดูรูปที่พี่เขาส่งมานะครับก็ ดูคร่าวๆแล้วนะครับเป็นเหรียญที่ดูดีนะครับเหรียญต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เหรียญแบบที่นักสะสมต้องการนะครับมีทั้งของแท้แล้วก็เหรียญดัดแปลงนะครับคือถ้าเป็นเหรียญแท้ ผมมีราคาให้นะครับเหรียญแท้เหรียญที่ผมดูดีมีโอกาสแท้ผมเสนอราคาให้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ดัดแปลงหรือว่าปลอมแปลงนะครับเพื่อจะมาหลอกขายผมก็พอที่จะดูออกนะครับถ้าเป็นเหรียญดัดแปลงก็คือยังยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้นะครับลองลองลองศึกษาดูนะครับเหรียญมีหลากหลายรูปแบบนะครับมีหลากหลายรูปแบบที่สามารถขายได้จริงๆนะครับอันนี้เป็นเป็นเหรียญอีกหนึ่งรูปแบบนะครับเหรียญรูปแบบนี้เรียกว่าเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับอันนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับส่วนเหรียญปกติทั่วๆไปนะครับก็มีนะครับ เหรียญที่ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับก็เหมือนกับถ้าเป็นเหรียญสิบบาทอะ นักสะสมก็จะนิยมปีสามหนึ่งนะครับ เนี่ยอันนี้ถ้าดูแค่ปีพศ ขายได้เลยนะครับไม่ต้องเป็นเหรียญแปลกอันนี้เป็นเหรียญผลิตน้อยนะครับปีสามหนึ่งผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับราคาที่ผมรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ เอ่อห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นรูปแบบแรกนะครับเหรียญผลิตน้อยดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับแล้วก็เหรียญอีกรูปแบบหนึ่งก็คือพวกเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ อ่าเหมือนเหรียญนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือคือเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เหรียญนี้ผิดพลาดในลักษณะของเขาเรียกว่าเหรียญไส้เบี้ยวนะครับ อ่าถ้าเป็นเหรียญไส้เบี้ยวแบบนี้ชัดๆนะครับขอบนอกสีขาวๆเนี่ยล้นเข้ามาด้านในแบบเนี้ย ก็มีราคานะครับผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเหรียญผิดพลาดจากการผลิตขายได้ทุกปีพศนะครับ นี่นะครับต้องต้องต้องแยกให้ออกนะครับมือใหม่ก็ต้องลองศึกษาดูก่อนนะครับว่าแบบไหนบ้างที่ขายได้จริงๆนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับ เอ่อเหรียญหนึ่งบาทนะครับ แบบนี้ก็ขายได้นะครับเหรียญหนึ่งบาทอีกแบบหนึ่งก็คือพบเจอบ่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับปกติเหรียญหนึ่งบาทด้านก้อยกับด้านหัวจะสลับกันนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เนี่ยด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกันเหรียญนี้พบเจอบ่อยนะครับ เหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงพบเจอบ่อยนะครับเหรียญนี้ก็คือ อ่ามี เอฟ ซี ส่งมาขายเช่นเดียวกันนะครับ อ่าอันนี้แบบปกตินะครับ อ่าเห็นไหมครับเหรียญหนึ่งบาทปกติ อ่าด้านก้อยกับด้านหัวจะสลับกันนะครับ แบบนี้ยังไม่ได้รับนะครับ เนี่ยผมจะรับซื้อแบบนี้นะครับลองลองสังเกตดูนะครับได้เหรียญผ่านมือมานะครับเรา เราก็แค่ลองพลิกดูนะครับ ลองพลิกดูว่าเป็นเหรียญปกติหรือว่าเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับคือเราใส่ใจรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับมันมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับได้เหรียญผ่านมือมาก่อนที่เราจะจ่ายนะครับก่อนที่เราจะจ่ายเงินไปเราก็ลองหมุนดูนะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงเนี่ยจากหนึ่งบาทก็กลายเป็นขั้นต่ำๆห้าร้อยบาทได้เลยนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับอันนี้คือเหรียญนี้ก็ส่งมาขายนะครับส่วนเหรียญนี้ในไลฟ์นี้นะครับหนึ่งบาทเปลี่ยนเป็นเงิน สองพัน บาทนะครับแบบนี้หายากกว่านะครับราคาเหรียญจะถูกจะแพงขึ้นอยู่กับความหายากหาง่ายนะครับอันนี้คือเป็นเป็นปัจจัยสำคัญอยู่แล้วปัจจัยหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นของเอ่ออะไรก็แล้วแต่นะครับของสะสมชนิดอื่นๆนาฬิกาหรือว่ารถยนต์นะครับพระเครื่องนะครับอะไรที่ผลิตออกมาน้อยจะมีมูลค่าสูงกว่าของที่ผลิตออกมาจำนวนมากนะครับเหรียญก็เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยเปรียบเทียบสองเหรียญนี้เหรียญพระเศียรตรงนะครับเจอได้ง่ายกว่าราคาก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังแบบนะครับเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิต นี่นะครับมีด้านก้อยสองด้าน แบบนี้ ก็หายากขึ้นไปอีกนะครับราคาก็เล่นกันหลักพันอันนี้คือคือข้อมูลจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลที่ เหรียญแต่ละรูปแบบราคาไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวขอเล่าขอเล่าเรื่องเหรียญตัวนี้นิดนึงนะครับ คือพี่เขาอ่ะ พี่กุศลเขาเป็น เอฟ ซี ของผมนะครับไม่ไม่ไม่แน่ใจว่า ติดตาม ติดตามผมทางเพจหรือว่าทางช่อง YouTube นะครับ อ่าเนี่ยครับพี่เขาส่งข้อความมานะครับคือการติดต่อซื้อขายนะครับ ใครที่ต้องการจะขายเหรียญนะครับมีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปชัดๆส่งมาให้ผมดูนะครับผมจะต้องดูรูปเหรียญนะครับการซื้อขายเราอยู่คนละจังหวัดกัน โทรคุยอาจจะโทรคุยได้แต่สุดท้ายก็ต้องส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูอยู่ดีนะครับอันนี้เหรียญพี่เขาส่งมานะครับเขาส่งรูปเหรียญมาทางไลน์นะครับเขาบอกว่าเขาเจอเหรียญแบบนี้แบบนี้นะครับผมก็ตรวจสอบเนี่ยพี่เขาส่งมาให้ผมดูนะครับ ส่งมาทางไลน์นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังแบบนะครับเนี่ยเหรียญจริงมาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับคือคือติดต่อพูดคุยกันก่อนนะครับก่อนที่จะส่งเหรียญมาก็คือประเมินประเมินดูว่าเหรียญน่ะมีโอกาสแท้หรือเปล่านะครับถ้าเหรียญไม่แท้ก็คือจะจะไม่ให้ส่งมานะครับจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ดูแล้วเหรียญมีโอกาสแท้ผมก็จะประเมินราคาให้นะครับราคาที่ผมเสนอไปนะครับอพอใจที่จะขายผมก็จะแจ้งที่อยู่จัดส่งให้นะครับอันนี้พี่เขาบอกว่า พี่เขา ยังไงอ่ะคือดูเหรียญนะครับเวลาพี่เขาได้เหรียญมาคือพี่เขาก็จะจะดูเหรียญนะครับแล้วเขาบอกว่า ดูดูผมแกะกล่องเป็นประจำนะครับก็เป็นความรู้นะครับเป็นความรู้เป็นข้อมูลที่ เป็นประโยชน์จริงๆนะครับเนี่ยพี่เขาเจอจริงๆนะครับแล้วก็ส่งมาขายได้จริงๆนะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอรับเงินได้เลยนะครับการขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ เพจอื่นไม่รู้นะครับ <laughs> เพจอื่นไม่รู้เขาให้ทำใบรับประกันก็ไม่ไม่เกี่ยวกับเพจผมนะครับเพจผมไม่เคยให้ใครทำใบรับประกันนะครับ อ่าส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีแบบนี้รอรับเงินได้เลยนะครับชัดเจนอยู่แล้วนะครับ Saranrom Coin Fc นะครับเพจผมเพจเล็กๆแต่ก็ซื้อจริงนะครับชัดเจนชัดเจนแน่นอนนะครับ อ่านี่นะครับเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเหรียญหลังแบบนะครับ ที่มีด้านก้อยสองด้านนะครับ อ่าเดี๋ยวผมค่อยทำคลิป อธิบายนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆสักประมาณ สามสี่ นาทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักจะจะให้ดูรูปเหรียญชัดๆนะครับเพราะว่าไลฟ์สดความคมชัดอาจจะอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ อ่านี่นะครับสรุปนะครับ ใครที่มีเหรียญต้องการจะขายส่งรูปมาทางข้อความเพจนะครับถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ส่งรูปมาทาง ไลน์นะครับเน้นดูรูปเหรียญนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญ ในลักษณะเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ถ้าเป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับให้ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ให้ถ่าย ตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแบบนี้นะครับแล้วถ่ายเป็นคลิป เอาเหรียญหมุนแบบนี้ส่งมาให้ผมดูนะครับ ตั้งด้านก้อยให้ตรงนะครับเราจะสังเกตด้านก้อยเป็นหลักนะครับ ด้านก้อยตรงแล้วก็หมุนนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงพระเศียรขวางให้ส่งมาเป็นคลิปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญพวกเหรียญผิดพลาดจากการผลิตแบบนี้หรือว่าเหรียญ ปีพศผลิตน้อยก็ถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับถ่ายภาพชัดๆหน้าหลังส่งให้ผมดูนะครับ นะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับ นี่นะครับได้เหรียญมาหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับใครที่ไม่รู้นำไปใช้ต่อนะครับก็ได้แค่หนึ่งบาทนะครับอันเนี้ยไม่รู้ว่าผ่านมากี่มือแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าผ่านมือคนที่ไม่รู้มากี่มือแล้วนะครับ จนมาถึง จนมาถึงมือของพี่กุพี่กุศลนะครับ พี่กุศลไม่พลาดนะครับนี่นะครับ ไม่นำเอาไปใช้ต่อส่งมาขายนะครับ รอรับเงิน สองพัน บาทได้เลยนะครับ เหรียญหนึ่งบาท เปลี่ยนเป็นเงินได้ สองพัน บาทจริงๆนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับ แค่บางเหรียญเท่านั้นที่ขายได้นะครับ ผมมาแนะนำบางเหรียญที่ขายได้จริงๆนะครับ สามารถรับชมคลิป รับชมข้อมูลต่างๆได้หน้าเพจนะครับ อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับไลฟ์นี้เจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับ ไลฟ์นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ